สวัสดีจ้ามาเจอปลาพริกไทยดำ <laughs> เมืองพี่น้องปลาแช่เย็น เอามาถอด ถอดอะไรกันอ่อนนี้แหละปกติทอดปลามันจะแข็งมันนั่นเนาะ นิ่มแป๊บแป๊บนิ่มแป๊บแป๊บ ห่อนห่อน อืม ปลาทอด น้ำยาขนมจีนยังในตู้เด้อถ้าเจ้าจะกินมูนนะเด้อ น้ำยาขนมจีนอยู่ในตู้นั่นแหละ ตอนบักแตงกันนะ
มันพัดบักแตง ก่อน
มันพัดบักแตง ตอนบักแตง นี่แหละ มักตอนนี้ยังยำด้วย อืม ใส่โก้ ใส่โก้ อะ
มันก็ตัดสบมาได้เวลาบ่
ไม่เวลา แต่เวลามันจะมาทันที อ้วนขึ้นนะเนี่ย ไม่อยู่จะจ้อยจ้ะ ปกติปลาทอดเนื้อมันจะนิ่มมันจะแข็งกว่านี้เนาะ นี่ก็มันเป็นแบบ ปลาแช่เย็นในตู้นะ ปลาที่เขาแช่ในตู้
ปลามันโดน
เออ
โดนปวด
ตอง กินข้าว หลับ น้ำตกมึกไอ้มื้อคืน เริ่มตกว่าสั่น ลาบหมู ขอหมูมื้อคืน ครับ ทอดแปลกทอดปลามันก็เละ ปกติคือบ่เละจั่งซี้ เนื้อปลานี่แหละเนื้อปลาไม่ปลาไม่สด
ชั่วโมง
หือ
ชั่วโมง
แปดโมงกว่าจะเก้าโมง มันก็มักหมูตัวมัน
คนหลายเลย
ฮะ
คนหลายเด้
อืม ไปสวยคนหลาย
มันหยุด
วันอาทิตย์ก็ ไปแต่เช้า เลยกลายเซินสวยเลย อืม ล้างแล้วพี่น้อง ใส่กรอก ครบใส่กรอกเขาพี่น้อง
เราไม่ถูกเราไม่เออ
เออปล่อยน้ำกันเลยน้ำกันให้มันอยู่อยู่น้ำกัน
เงียบ
อืม ไส้กรอกไส้กรอก
โอ้ยแม่
อืม
โตขึ้นไปดื้อมากเลยนั่นแหละ
ในตู้ไอ้นี่เด้อ ใส่กรอกใส่ในตู้เจ้าสิไอ้มาอบมาอบเลย บ่อบก็ทอดเอา ได้คือกัน กระเป๋าพ่อก่อนจองนั่งกระเป๋านะครับ
เขาเขียวเขาเขียวเขาเดียวกันบ่ครับ ในเพลง แม่นบ่ เจ้าพ่อเขาเขียว
เออ
แม่นบ่เขาเดียวกัน
มันเข้าเดียวกันบ่ ในเพลงเพลงใดอ่ะ
มีศาลเจ้าพ่อเขาเขียว
อืม
ปู่เจ้าเขาเขียว เขาเขียวเดียวกันบ่
ต้นเขาเขียวหรือเปล่า
ฮะ
ไม่รู้คือกัน
หรือเขาเขียวแต่อยู่ภาคใต้
คือบ่ไปค่ะเลิกสิมึง
ผ่าน
ฮะ
ผ่าน
โอ้ย
ไม่เต็งเลย
บ๊ายบายอันนี้ อยู่ข้างนี่ขึ้นมอเตอร์เวย์ไปเนี่ยค่ะ
ไม่ถึงหนึ่งวิ เป๊ะถึงละ
เบิดว่าลาเขียว เราไปเที่ยวเราสมัครเลย
เอาซ่อมไม่หนึ่ง ซ่อม
แล้วทำไมไม่จิ้มตรงทางนี้แล้วก็ได้กัดกิน
ที่เดี๋ยวว่าจะไปน้ำเพียผ้าเพชร แต่ผ้าผ้าโทรมาหา มีเหตุก็มา มีเหตุก็มาหาข่อยดีกว่า
ชวนพี่
เราจะไปบ่บัดนี้
ที่พาไปชมอยู่เลย พาขี่รถไปก่อนไปไหนวะ สามเสร็จครับอันร้านกับ ร้านประมาณเดือนนึงแล้วว่า ไปถูกจังหวัดแล้ว <laughs> เดือนหนึ่งวันได้เดี๋ยวนะ แค่พวกก็ สองคนเข้าไป ขึ้นไปแล้ว
เขาอยู่ใส่ตอนนี้
คุณเตรียมของสิไปได้มืออื่นอยู่เดินทาง ที่สุโลกนะ
บ่ได้มาทางซ้ายนี่แม่นบ่
เออพระตัวมาคนนี้ ถ้าไปเขาก็จะไปอีกดีได้ จะไปตัวไกลไปน้ำ เดี๋ยวตัดสินใจไปน้ำมัน เอาซะ มันเงินดีอยู่แต่มันบอกที่นี่ ท่านที่อายมึงไว้หรอ เพียงตา คนเรื่องจักสารขายเนาะ มาหลานคนที่เขา ไป
อ๋อบอกแต่ว่า
ทำมันก็นอนหัน
ขี่รถเมื่อยได้ขี่รถ
เมื่อมันก็บ่เซ็งดอก
อืม
วันบ่จำจีนะ
แม่น
ไปเรื่อย เห็นไปเรื่อย จังหวัดต่างอำเภอ
นั่งค่ะ ไส้กรอกอันนี้ไส้กรอกหมูนะ
ไม่ใช่วุ้นเส้นเหรอ
วุ้นเส้นหมด แล้วไส้กรอกหมูมา
เขาก็ไปซื้อ
คลิปนี้แค่นี้เด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องเต็งตองชาแนล ฝากช่องนี้ด้วยจ้ะ
อ่ะร้อน
คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปต่อไปไปเขาเขียวกันจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย